กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงกันเบิดสุผู้สู่คนทั้งลาวทั้งไทยและทั้งต่างประเทศกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พบกับ YouTube สาวแรมเซโนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวแรมสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปทางอู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งเพิ่นแปลงรถแปลงลาทางอู่กันแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาไปหาเบิ่งรับชมกันเลย เดี๋ยวเฮ็ดงานในอู่เด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ <laughs> หัวหน้าเพิ่นก็แปลงรถมื้อนี้
จอดลงสิงเนาะ
เออ
โอ้ เก็บมาใส่รถเลยบ่ฮะ บ่
ว่าเพิ่นสิจอดเหล็กให้เนาะ
ครับ ครับ นี่ก็ว่าเขาหัว
จอดแหนบเนาะ
ยังโลเห็นนะ ก็ไม่ได้ใครรอฮะ ก็ไม่ให้เขาคนนี้
โอ้ แม่เอ้ย ก้อนมันบ่แพ้มัน ถ้าก้อนใหญ่
จอด จอด จอดเลย จอดแหนบ
ปล่อยมันลง ปล่อยมันลง รถห้อยเป็นอยู่เลยนะ
<laughs> ห้อยก่อน หอยลี่แสง หอยลี่แสงเนาะลูกเนาะ เอาคนจอดนี่ <laughs> เย้ ชิต้า นี่ก็มากับลูกชิต้าคือเก่าเนาะ อ้าว เห็นงานหวยเนาะ อยู่ในอู่เนาะ แสง ซ่อมรถนำ จอดนำเนาะ ลูกแหนบ เอ้ย ก็ลูกชายหล่า
มันแล่น
ไปบ่ได้
งานจอดงานเชื่อม ให้เบิดเนาะ งานเสี้ยน เสี้ยนก็ได้
รัวจะดึงแรงเขารัวแล้วมันดับนี่รัววะ
<laughs> เครื่องจักร เครื่องจักรรถนี่
ไปโลดไปโลด
ไป
อยู่สามคนเหรอบ่เลย
อยู่สามนาลานนี่แหละ สบาย
สบายเนาะ
จะกินก็ออกไปบ่จะกินก็ไปออกวิจะกินก็
จะกินทุกคนแล้ว โย่ลงโย่ลงแม่ตัวคุณบ่ลงตัวใดคุณไปดึงขึ้นตัวใดบ่ลงตัวใด ตัวใด
คนเนี่ยนะเนาะ
เฮ็ดดูว้าว
อ่ะได้แล้ว
เฮ็ดดูเป็นบ่
พี่น้อง
ว้าว
แน่
แปลงรถแปลงล้ออย่างเงี้ยพ่อพี่น้อง กรอบใส่เนาะ หัวหน้า นี่เครื่องจักรรถนะพ่อพี่น้อง นะเพิ่นสิเอาไปใส่กับรถเนาะ กรอบใส่กับรถ <laughs> นี่ในอู่กับพ่อพี่น้อง สร้างเนาะเต็มอู่เลย สร้างแน่คนขับรถแน่เนาะคนอยู่เนาะ อ่ะเวียกเฮ็ดงานแต่เช้าแต่เช้าพ่อพี่น้องมื้อนี้ ใส่ติดรถพ่อพี่น้องนี่นะ เพิ่นจอดติดรถเนาะ รถใหม่พ่อพี่น้อง นะ ด้ามคันใหญ่เลยพ่อพี่น้อง มีหลายคันพ่อพี่น้องรถนี่ฮะว่านี่หาคันหนึ่งต่างหากเนาะเพิ่นออกเมื่อ นี่เพิ่นคันใหม่พ่อพี่น้องเพิ่นเข้ามาเนาะ
เอามาเอา
มาเปลี่ยนตีนรถจอดตีนรถ
ลูกเข้าครับ
นั่น ว้าวพ่อแม่พี่น้องงามมะลิพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง งามมะลิรถคันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่นะ เราเป็นบริษัทซื้อมาใหม่พ่อแม่พี่น้องมีหลายคันเนาะ นี่ ยี่ห้อคิงกุนพ่อแม่พี่น้อง420เนาะรุ่นนี้เนาะ สีส้มปนเหลืองตอนนี้เนาะบริษัทเลข8เด้อพ่อพี่น้องเนาะบ่อนประจำการของเพิ่นก็อยู่ที่เส้นทางเลข13ใต้เนาะเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนพ่อพี่น้องเส้นทาง นี่แหละพ่อพี่น้องบ้านนากอกเนาะ แหน่เพิ่นเปลี่ยนมาขับคันนี้พ่อแม่พี่น้องบัดนี้ เนาะ หลายคนเนาะเพิ่นได้ขับรถคันใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายคนเนาะได้ขับคันใหม่เนาะ เอาปีใหม่มาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีรถคันใหม่เข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ในบริษัทพ่อแม่พี่น้องงามเนาะ นี่เด้พ่อแม่พี่น้องด้านข้างเนาะ นี่นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาพ่อแม่พี่น้องเนาะกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะว่านี่สาวแรมอ่านยี่ห้อผิดพ่อแม่พี่น้องมันอยู่ไกลแน่เนาะ <laughs> เนาะนี่คือยี่ห้อKINGKUNพ่อแม่พี่น้องเนาะ420เนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง รูปทรงเพิ่นก็เนาะ ด้านข้างเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทรงงามเนาะรถนี่ ด้ามก็ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ด้านข้างพ่อแม่พี่น้องด้านคอเพิ่นเนาะ นี่เด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ท่อรถจะอยู่ด้านข้างพ่อแม่พี่น้องรุ่นนี้เนาะนะ ท่อรถพ่อแม่พี่น้อง ออกมาด้านข้างเนาะ เนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องใกล้ๆเนาะ Hero Made in China เนี่ยเนาะ ด้านข้างเพิ่นด้านข้างก้นเพิ่นพ่อแม่พี่น้องนี่นะ ด้ามใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้องสง่าอีหลีรถคันนี้พ่อแม่พี่น้องงามเนาะ ออกแบบได้เก๋ไก๋ดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ หรูหราเนาะ ก้นพ่อแม่พี่น้องฝาอัดเนาะ งามเนาะ
ออกก็ได้นะ
ดีเลยพ่อแม่พี่น้อง
ฮอดนะ
หลังเนาะ ฝากระโปรงท้ายเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เนาะ เอาเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะสาวแรมก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งรถเบิ่งล่างถ่ายรถถ่ายล่างนี่แหละเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวมาเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้องเล่นรถนี่แหละเนาะ <laughs> นั่นงามเลยพ่อแม่พี่น้องรถนี่เนาะ อ่ะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ และพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปซอยเวียกเพิ่นอยู่แคมป์นอกเนาะมื้อนี้เนาะ พอชิต้ากับหัวหน้าเพิ่นน่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ ซอยแปลงรถแปลงร่างอยู่พุ่นแหละเนาะ เอาพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งรถKINGKUNเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้รุ่น60ตันพ่อแม่พี่น้องรุ่นนี้เนาะ นี่เนาะ เป็นรถจีนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ด้านข้างนี่พ่อแม่พี่น้อง สูงเลยพ่อพี่น้อง ไปกำแพงนครเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เขามาเสกอีกพ่อพี่น้องเมื่อก่อนเพิ่นก็เข้ามารถคันนี้แหละเนาะ เมื่อก่อนนั่นแหละมื้อนี้เขามาเช็คตีนพ่อพี่น้องเนาะ เนาะ เย้ข้างหน้าแม่พ่อแม่พี่น้อง เอารถKINGKUNพ่อแม่พี่น้องคันนี้เนาะ ตัวนี้มีสัญลักษณ์ไว้พ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวจุ๊บเดียวเลย ยัง เดียว
ห้องวันพ่อพี่น้อง ห้องวันเนาะ ด้านหน้ามันเขียนห้องวันเลย เจ๊พ่อพี่น้อง ห้องวัน ยันห้องยัน แม่พ่อพี่น้อง ด้านข้างเนาะKINGKUNพ่อพี่น้อง420 อ้าวมาใส่ฟ้าอันกระโปรงให้พ่อพี่น้อง อันนี้ก็ทางน้ำเพิ่นได้พ่อแม่พี่น้อง เนาะ ว้าวรุ่น60ตัน ยก ทางน้ำใหญ่อะไรพ่อพี่น้อง <laughs> รถลุงอ่อนนี่เบอร์10นี่แล้วเข้ามานี่ ตามหุ่นไดพ่อพี่น้อง นี่ เราด้ามใหญ่พ่อพี่น้อง แป้งนั่นแหละพ่อพี่น้องเล็กเนาะเล็กอบมันทางน้ำพ่อพี่น้องเนาะ ทางน้ำเพิ่นนี่เลยเนาะ ขยับทางน้ำนะพ่อพี่น้องเพิ่น อ่ะสวยกันแหละพ่อพี่น้องนี่นะ <laughs>
อันนี้ก็เครื่องนอนกวางอะไรเนาะ เห็นบนปิงชินเอ็นกาเป็นบ่ แต่แบบมันโลดคือเขาจ้างนั่นน่ะ
ขยับถัง ขยับถังมาทางหน้าเนาะ ทางโยกขึ้นหลังเลยพ่อพี่น้องเพิ่นขยับ ถังน้ำนี่มาทางหน้าเนาะ มาเช็คตัวนี้แหละพ่อพี่น้องมื้อนี้กันเนาะ เมื่อวานนี้เด้ที่สแลมถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่เพิ่นมาใส่น้ำมันรถนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องคันนี้แหละเนาะเพิ่นจะมีสติกเกอร์ติดหลายเลยพ่อแม่พี่น้องคันนี้เนาะ คิงกุลพ่อแม่พี่น้อง รถคิงกุลเนาะ420นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ วางเช้านี่ตอนนี้มันเข้ามาตอนเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเนาะมันเข้ามาตอนเที่ยงมื้อนี้เนาะ ตัวเช้านี้ออกไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะตัวสแลมถ่ายเช้านี้เพิ่นออกไปแก่หินแล้วพ่อแม่พี่น้องแก่ดินอยู่นอกพู้นเนาะแคมป์นอกพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลยเนาะ นี่เนาะ นี่เพิ่นเข้ามาตอนเที่ยงพ่อแม่พี่น้อง เที่ยงบ่ายๆพ่อแม่พี่น้องเนาะ อากาศกำลังดีพ่อแม่พี่น้อง3 โมงเนาะ3 โมงกว่าแล้วเนาะตอนนี้เนาะ แดดอ่อนๆ นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จากรถด้ามเบอร์11เด้อพ่อพี่น้องมื้อนี้เนาะ10ล้อเนาะพ่อพี่น้องฮุนได HD 270พ่อพี่น้อง นี่เนาะ
แขวมึงเอาเมียนให้ยัง มีประโยชน์ที่แก้วแหนนู่นแหละ
ป้ายพ่อพี่น้อง ป้ายทางนี่แหละพ่อพี่น้องเนาะป้ายหนทางที่เพิ่นเฮ็ดไว้นี่ เนาะ
มีบ่มันหัวดิ
สิเอาเข้าแซงแล้วเนาะ
บริอัด เจ้าของห้านบ่อยู่
เพิ่นสูบก่อนพ่อพี่น้องสูบก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ
บ่แม่นว่า น้ำยาบ่อยู่
เอายางรองใส่
บ่แพงแล้วเนาะประมาณ 300,000นี่แหละเนาะ
เข้าแซงบัดนี้เนาะนี่เนาะ
ไป
นี่เนาะ
350,000 เดือนกว่า
บัดถามอยู่อันน่ะน้ำโดนว่าเซาอัดแล้วว่ะ
น่ะ
นี่นะห้านบัก
จะใส่นะไหม
ห้านอินี่นะทางออก
เอาพ่อพี่น้อง
ห้านจบแป้งหน่อยๆหลายๆ ยศยกเอาเล็กกันยางทางลูกใช้เล็กกันยาง
อ้าวกลึบกึ บกับ
เอามาทางขารถก่อน
เขาแล้วพ่อพี่น้องสิเอาใส่รถนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย รถใส่ล่างให้เลยเนาะ
ลง
ช่วยกันพ่อพี่น้องเจ้าของรถเด้ น่ะ เขาง่ายเลยพ่อพี่น้อง วับเลยได้
ยัง
นะ
เออ
โอเคเลยเนาะ <laughs>
เฮ็ด
อ่ะแล้วกล็อกนี่พี่น้อง
เป็นอะไร ใส่ไปได้เป็น
อัดเนาะ
มีลงรถไหม นี่คือสัง
เลย
เบิ่งกูเล่น
มาใส่ละ เติม
มา
เกือบทำทุกที่
<laughs> เกือบ
ยาวเลย นี่คือสูตร ครับน้ำตัวนี้ ไป
โอเค เรียบร้อยเนาะ <laughs> น้องมื้อนี้เนาะอ้ายเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่เทิงเนาะ สูงเลยพ่อพี่น้อง อยู่เทิงโรงงานนี่เนาะ ขับรถกวาดดินเมื่อกี้นี่ รถส่วนเนาะ หรือว่ารถ
ยังบ่เห็นแต่สองออกว่ะ
ดูดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ02เนาะกี้นี่เนาะ วันนี้ขึ้นไปเทิงจะผู้แหละเทิงโรงงานว่ะรวบเขาเรียบเขารวบเขาเรียบอีกเทิงเนาะรถดูคันนี้ล่ะเพิ่นขับกี้นี่ ส่วนดิน
เปิดร่ม
และโรงงานไว้เนาะ เขา พ่อแม่พี่น้องมาเท่านี้เนาะสาวแรมก็สิขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากสาวแรมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นะพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมเบิ่งคลิปย้อนหลังกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง กราบสำบายดี